ใครว่าขับ Accord แล้วแก่ดูมันแต่งซะก่อนหรือยังดูดิโอ้โหคันนี้จัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยครับลงล้อแม็กมาอันนี้แม็กขอบ 19 เลยนะ และโช้คช่วงล่างเขาเนี่ยได้ของ Tein นะครับเขียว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 มาดูตัวรถกันดีกว่า คันนี้ปี 2020 เครื่อง 1.5 เทอร์โบภายในจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้ เฮ้ย ใหม่ว่ะโอ้ยและได้ทรงได้ความใหม่ด้วย body รถโครงสร้างเม็ดอาร์คเดิมสนิททุกจุด มองเห็นได้ชัดเลยนะครับ รับประกันโครงสร้างรถว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาดูเบาะหลังครับ มีแอร์หลังให้ด้วย และได้พรม 3D มาแล้ว พร้อมๆคันเนี้ยแล้วไฟท้ายแต่งนะจ๊ะ หล่อปะล่ะโอ้โหหล่อจัดได้ท่อปะอ๋อยังไม่ได้ท่อนะ แต่ได้โลโก้ H แดงหน้าหลังเลยนะ เฮ้ยแล้วก็นี่ducktail เป็นแบบคาร์บอน Kevlar เฮ้ยหล่อว่ะเปิดท้ายขึ้นมาครับถาดรองมีอุปกรณ์เช็คหน่อยยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบ โอ้โห แม่มันแจ่มจริงๆเลยนะดูมุมนี้ดิโหรถมันโหลดลงมานิดนึงนี่มันแบบลงตัวสุดๆอ่ะดูเบาะฝั่งนี้หน่อยเบาะเบอร์ภายในกิฟเลยนะ แล้วดูเม็ดอาร์คดึงเม็ดอาร์คให้ดูนี่เห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะครับโครงสร้างรถต้องเดิม และเดี๋ยวไปลุ้นกันเลขไมล์เท่าไหร่รถปี 20 เครื่อง 1.5 เทอร์โบเลขไมล์มันจะอยู่ที่ เฮ้ย 70,000 โลว่ะ 77,000 กิโล โลโก้ H แดงตรงนี้ก็มีนะ แล้วมีไฟ ambient light มาด้วยเห็นปะโอ้โหมันแจ่มแจ่มจัดเลยอ่ะ ขอดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่า เครื่อง 1.5 เทอร์โบครับ ค่างวดเท่าไหร่ดีอะประมาณ 13,000 พอแบบฟรีดาวน์แต่ถ้าใครงบดาวน์ถึงวางดาวน์เลยนะ ค่างวดมันจะได้ถูกลง เปิดขึ้นมาห้องเครื่องเดิมๆเนี่ยครับ รับประกันโครงสร้างแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ผ่านศูนย์ Honda ให้ ออกรถไปจะได้สบายใจ เฮ้หล่อ เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับ จิ้มรูปหน้าโปรไฟล์โทรหาไอทักหาไอได้เลยครับ อย่างที่บอกแหละ มือ 2 ใครไม่ต้องสน เพราะมันคือมือหนึ่งของเราครับ เราจะทำรถมือ 2 แบบนี้ ให้กลายเป็นมือหนึ่งของลูกค้าเรา และถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม แล้วก็รีบทักมาจองก่อนที่มันจะติดจองนะจ๊ะ สวยขนาดนี้ สวยจริง แต่งมาสวยจริงไม่ต้องแต่งเยอะเลยอะ